เด็ก จะเรียนรู้จากผู้ใหญ่ ดังนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผู้อื่นทำ เด็กๆก็จะเริ่มทำด้วย บัดนี้เด็กๆของเรา กำลังดูภาพยนตร์และโทรทัศน์ ดูหนังฆาตกรรม ฆ่าตัวตาย ปล้นสะดม และอื่นๆ เขากำลังเรียนรู้ เขาได้เห็นความรุนแรงทุกหนแห่ง เห็นการข่มขืน และการฆ่าฟัน และเขา ก็จะลอกเลียนพฤติกรรมอย่างเดียวกัน เด็กๆจะเรียนรู้จากผู้ใหญ่ มันจะกลายเป็นปรากฏการณ์อันจำเจซ้ำซาก เพราะเราค้นพบว่า ทุกผู้คน กำลังแสวงหาจากภายนอก แม้ว่าอริยทรัพย์นี้ จะดำรงอยู่ภายในก็ตาม พระเยซูได้กล่าวซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่า อาณาจักรสวรรค์นั้น ดำรงอยู่ภายใน ทว่า แม้แต่อัครสาวก ก็ไม่เข้าใจความข้อนี้ แม้เมื่อคืนสุดท้าย ก่อนที่พระเยซูจะถูกจับ อัครสาวก ก็ยังถามเกี่ยวกับอาณาจักรสวรรค์ และตลอดชีวิตของพระองค์ ก็ได้กล่าวซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่า อาณาจักรสวรรค์นั้น อยู่ภายในตัวเธอ นี่คือคำสนทนาสุดท้าย ระหว่างพระองค์กับอัครสาวก เหล่าอัครสาวกถามว่า บอกเราหน่อยได้ไหม ว่าในอาณาจักรสวรรค์ ท่านจะได้นั่งอยู่เบื้องขวาของพระผู้เป็นเจ้า และพวกเราสาวกทั้งสิบสอง จะได้นั่งถัดจากท่าน เธอคงเห็นแล้วถึงความโง่เขลา ความเป็นนักการเมือง และระบบอำนาจแบบลดหลั่นที่แฝงอยู่ในคำถามนั้น ทั้งๆที่พระองค์ ได้กล่าวมาชั่วชีวิตว่า สิริโรจนา จงมีแด่ผู้ที่ไม่ได้มุ่งหวังจะเป็นหนึ่ง เพราะเหตุที่เขา จะได้รับเกียรติให้เป็นบุคคลแรก ทว่าผู้คนกลับสดับฟังแต่เสียงถ้อยคำนั้น เป็นถ้อยคำอันสวยหรู แม้ว่าจะชื่นชม แต่กลับไม่อาจเข้าใจได้ เราพลาดพระพุทธองค์ พลาดพระเยซู พลาดศาสดายิ่งใหญ่ทั้งหลาย นี่คือเหตุที่มนุษยชาติ ยังคงทุกข์ทนขมขื่น ทุกผู้คน ล้วนครองสัจจะอยู่ในตน สัจจะ หาใช่สิ่งที่ถูกประดิษฐ์คิดสร้างขึ้นมาไม่ มันเป็นเพียงสิ่งที่จะต้องค้นพบ หรือกลับไปค้นหา เราครอบครองมันอยู่แล้ว ทว่าเรา กลับแลไม่เห็นความจริงข้อนี้ เรานอนหลับไหล และหลงลืมไปว่า เราคือใคร ที่ต้องทำก็คือ ฟื้นความจำขึ้นมาเท่านั้น เธอจะต้องตื่นตัวยิ่งกว่านี้ จะต้องตระหนักรู้ยิ่งขึ้น ไม่มีสิ่งใดขาดหายไป เพียงแต่เธอฝันไปเท่านั้น ฝันว่าเป็นขอทาน แต่เธอหาใช่ขอทานไม่ เมื่อใดที่ความฝันแตกสลายลง เมื่อใดที่เธอตื่นขึ้น ทันใดนั้น เธอจะพบว่า ช่างเป็นความฝันเพ้ออันน่าเจ็บใจยิ่ง มีสมบัติอันยิ่งใหญ่อยู่ในตัวเธอแล้ว ชีวิตอมตะ ก็เป็นของเธอแล้ว อาณาจักรสวรรค์ก็เช่นกัน รวมทั้งสิ่งอันสูงสุด ซึ่งเรานำติดตัวอยู่เสมอ เราคือสิ่งนั้น ดังนั้น ปัญหาจึงไม่ได้อยู่ที่การค้นหาแสวงหาจากภายนอก หากเป็นการรวมพลังทั้งหมด เพื่อปลุกตนเองให้ตื่นขึ้น ความเบิกบานอันเกิดจากความสัตย์ซื่อ ช่างเปี่ยมล้น จนกระทั่งว่า จะมีผู้ใดอยากตกไปสู่ความมืดมนของอสัตย์อีก ความเรียบง่าย อันเกิดจากความสัตย์ซื่อ ช่างงดงาม กระทั่งว่า จะมีผู้ใดอยากจะสร้างความซับซ้อนซ่อนเงื่อนขึ้นมาจากอสัตย์อีก การโกหกเพียงครั้งหนึ่ง จะก่อให้เกิดการโกหกอีกนับร้อยนับพันครั้ง เพราะเธอ จะต้องปกป้องการโกหกเหล่านั้น และเธอไม่อาจปกป้องมันได้ด้วยความจริง หากด้วยการโกหกครั้งต่อๆไป และทุกๆการโกหก ก็ยิ่งต้องอาศัยการโกหกยิ่งยิ่งขึ้นไป โกหกเพียงครั้งหนึ่ง และชีวิตของเธอ ก็จะเริ่มกลับกลายเป็นอสัตย์ เป็นของเทียม สัจจะย่อมมอบของขวัญให้มากมาย ทว่าเรา จะต้องเปิดประตูของสมาธิภาวนาออก ไม่มีผู้ใด อาจมอบสัจจะให้เธอได้ สัจจะเป็นสิ่งที่พระเจ้ามอบให้เธอ มันไม่ใช่สิ่งที่อาจหาพบได้ที่ใด มันมีอยู่แล้ว เธอเพียงแต่ต้องก้าวเดินเข้าสู่ภายใน สัญญาสหมายถึงสิ่งนี้ คือการตัดสินใจที่จะค้นหาสัจจะแห่งตน เป็นปณิธานที่ว่า นับแต่นี้เป็นต้นไป ฉันจะอุทิศชีวิต เพื่อค้นหาสัจจะ สัจจะนั้น หาได้อยู่ห่างไกลไม่ เพียงก้าวต่อไปอีกหนึ่งก้าว แต่อย่าเรียกว่าก้าวเลย หากเป็นการก้าวกระโดด เป็นการโผนทะยานจากมณะ ไปสู่อมณะ สัจจะ เป็นสิ่งมิอาจซื้อหามาได้ ไม่มีทางที่จะได้มาจากผู้อื่น มันเป็นสิ่งที่ไม่อาจถ่ายทอดให้แก่กันได้ เราจะต้องค้นพบมันด้วยตนเอง ไม่มีเงินทองใดอาจแลกเปลี่ยนมา หรืออาจได้มาโดยอาศัยอำนาจ แต่ถ้าหากเราเข้าไปด้วยตนเอง เราก็จะค้นพบ อันที่จริง มันได้ถูกมอบมาให้แล้ว ไม่มีความจำเป็นใดๆ ที่จะต้องไปแลกเปลี่ยนซื้อหา ที่น่าขำก็คือ ทุกผู้คน ต่างพยายามไปซื้อหามัน บางก็ไปซื้อหามาจากตลาดคริสต์ บ้างก็ที่ตลาดฮินดู บ้างก็ที่ตลาดยิว บ้างก็จากไบเบิล และจากกุรอาน แต่จงจำไว้ว่า ทุกสิ่งที่เธอซื้อหามาจากผู้อื่น ล้วนเป็นสิ่งซึ่งเกี่ยวเนื่องกับสัจจะ แต่หาใช่สัจจะไม่ เธอซื้อหามาได้แค่ถ้อยคำอันว่างเปล่า ไร้ความหมาย สัจจะเป็นสัจจะก็ต่อเมื่อ มันเป็นประสบการณ์ของตัวเธอเอง พระเยซู และพระพุทธเจ้า ไม่อาจมอบให้ได้ มันไม่อาจมอบให้เธอ ไม่มีผู้ใด อาจมอบให้เธอได้ ด้วยเหตุผลง่ายๆที่ว่า เธอมีอยู่แล้ว เพียงแต่ต้องค้นหาภายใน อย่างลึกลงไปจนถึงแก่นแห่งตัวตน และเธอจะพบมัน โชคดี ที่มันไม่ใช่สินค้า โชคดีที่ไม่มีใครอาจมอบมันให้แก่เธอ หาไม่ มันก็คงจะเป็นสิ่งไร้ค่า ผู้คน อาจรับสืบทอดจากบิดามารดา หรืออาจเขียนเป็นพินัยกรรมทิ้งไว้ ครึ่งหนึ่งของสัจจะฉัน ขอมอบให้แก่ภรรยา และอีกครึ่งหนึ่งให้เมียน้อย ซึ่งจะต้องนำไปแบ่งปันอย่างเท่าเทียมกันกับลูกๆ มันคงจะกลายเป็นแค่ทรัพย์สมบัติ แต่มันไม่ใช่ และโชคดี ที่มันไม่ใช่สิ่งของ มันเป็นสมบัติเฉพาะตัวอย่างยิ่ง เธอจะตระหนักรู้ได้ ในความโดดเดี่ยวอย่างยิ่งเท่านั้น ในที่สิงสถิตอันลึกล้ำที่สุด อันเป็นวิหารที่แท้ ที่ซึ่งสัจจะ รอคอยเธออยู่ ตลอดเวลา ศาสนาที่แท้จริง หาได้ตั้งอยู่บนความเชื่อไม่ มีเพียงศาสนาเทียมๆเท่านั้น ที่ตั้งอยู่บนความเชื่อ ศาสนาที่แท้ หยั่งรากอยู่ในตัวสภาวะ บรรดาความเชื่อทั้งมวล ล้วนเป็นอุปสรรคขัดขวาง มิให้เข้าถึงความจริง ถ้าหากเธอเชื่อ เธอก็จะเลิกถามไถ่ เมื่อใดที่มีความเชื่ออยู่ เธอก็จะคิดไปว่า เธอรู้แล้ว ความเชื่อ หมายถึงเธอได้ปิดกั้นความสงสัยทั้งมวลไว้ และการสืบเสาะค้นหาจะเริ่มต้นขึ้นได้ก็ต่อเมื่อ ความสงสัยของเธอมีชีวิตขึ้นมา สด ใหม่ และอ่อนเยาว์ ความสงสัยเหล่านั้น จะต้องไม่ถูกปิดกั้น หากจะต้องใช้เป็นฐานให้ก้าวล่วงไป มันไม่ใช่สิ่งเลวร้าย มันเป็นสิ่งที่ใช้การได้ ทว่าเรา จะต้องไม่ดำรงอยู่ในความสงสัยตลอดไป เราพึงใช้ความสงสัย เพื่อค้นหาสัจจะ และเมื่อเธอได้ค้นพบด้วยตัวเองว่า มันเป็นสิ่งที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง มันก็จะมีความหมายต่างไปจากเดิมโดยสิ้นเชิง มันหาใช่ความเชื่ออันอ่อนล้าไม่ หากคือสัจจะอันมีชีวิต มันคือสัจจะของเธอ ซึ่งเธอ อาจเสี่ยงชีวิตเพื่อค้นหา